สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายธรคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายธรสิพาพี่น้องมาหลกกล้า หลกกล้านาปรังไปส่ามนาปรังค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง ยายธรหว่านมันยังมีห่างค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดบุปีนี้สีทรงหว่านข้าวนาปรังห่างๆ แหมพี่น้อง ก็เลยมาขอพี่น้องกันไปส่ามค่ะพี่น้อง ของพี่น้องนี่นี่ก็ได้ เพิ่นละหว่านถี่ถี่ดีดี ยายธรก็เลยมาขอเพิ่นค่ะพี่น้อง ก็ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือบ้านนอกเฮามันขอกันได้เนาะค่ะเนาะ ยายธรก็มาขอกล้า เพิ่นก็บอกว่า ไปหย่อนเอาโลดหม่องใดมันถี่ๆ ว่าซั่น ยายธรก็มาหย่อนเอาค่ะพี่น้องนี่ ข้าวที่หย่อนอยู่นี่ ข้าวที่หลกอยู่นี่ก็เป็นข้าวเหนียวอีเตี้ยแดงลาวแตกค่ะพี่น้อง หลกง่ายๆ เด้ข้าวพันธุ์นี้ บ่ว่าเฮาสิตกกล้านาปีหรือว่าเฮ็ดนาปรังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มันหลกพวดๆ ออก ฮากมันสิแบบว่ามันดึงออกมาง่ายๆ แหม หลกง่ายค่ะพี่น้อง แล้วก็ยายธรข้าวที่เห็นอยู่นี่ก็อายุประมาณ 3 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ คือ 3 สัปดาห์ส่ำกันกับยายธร แต่ว่าของลาวงามกว่า เพราะว่าลาวหว่านปุ๋ยก่อนยายธร ข้าวลาวมันได้กินปุ๋ยก่อนยายธร มันก็เลยงามกว่ายายธรค่ะพี่น้อง ยายธรก็เลยมาหย่อนเอาค่ะพี่น้อง ก็ย่างหาหม่องใดมันถี่นะคะพี่น้อง นี่ แล้วก็ขึ้นมามัดบนคันแทแบบนี้ค่ะพี่น้อง กำม่น กำม่นพอดี ส่ำนี่แหละค่ะ คันข้าวเริ่มกำได้ที่จริงน้อยกว่านี้ก็หลกได้คือกันค่ะพี่น้อง มันคาปีใหม่ <laughs> มันคาปีใหม่ ยายธรย่างหาอีกก่อนพี่น้อง ย่างหาหม่องใดถี่ๆ ก็ลงหย่อนเอา ก็ดีดีดอก ส่วนมากอันที่มันหนานี่มันก็หนาแต่อยู่เลาะคันแทนาค่ะพี่น้อง บ่ได้ย่างเข้าไปทาง เอาทางในปานใด ก็เอาอยู่ทางเลาะๆ คันแทนาล่ะค่ะพี่น้อง หย่อนหย่อนก็บ่อยากหลกให้มันเป็นเดิ่นน่ะ เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นข้าวเจ้าของ คันหลกเป็นเดิ่นแล้วก็ส่ามคืนคือเก่าน่ะ มันก็บ่ดี คือคันเฮาหย่อนยุบๆๆ เอาไปทีละน้อยนี่ มันก็ดูเหมือนเราไม่ได้ไปทำอะไรตรงนั้นเลย บ่ได้ส่ามน่ะนะพี่น้อง ยายธรสิเฮ็ดแบบนั้นค่ะพี่น้อง ยุบๆๆ เอาค่ะ แป๊บเดียวก็ได้มัด ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็มาหลกเอา สี่ ห้า หกมัดได้ แล้วก็ไปส่ามส่ำนั้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดเอาเนาะค่ะเด้อ เฮ็ดนาปรังนี่มันก็ มันดีอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้ มันดีอยู่แล้ว แล้วปีนาปรังยายธรมักหมด เพราะว่ายายธรมักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ มันม่วนมันเพลินดีค่ะพี่น้อง นี่ นี่ตั้งแต่ก็ย่างเข้าไปเลิกๆ คือทรงหนาเข้าไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มามัดมัดมัดแบบนี้ค่ะพี่น้อง ที่ยายธรก็เอามาอัพคลิป เอาขั้นตอนเนาะค่ะ ตอนหว่าน ตอนหว่านก็ลงให้เบิ่งแล้ว สูบน้ำก็ลงให้เบิ่งแล้ว ใส่ปุ๋ยก็ลงให้เบิ่งแล้ว รอบแรกก็เลยส่าม ยายธรก็ต้องเอาลงให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับติดตามยายธรไว้จั่งซี้นะคะ ว่าพัฒนาการข้าวนาปรังปีนี้เป็นจั่งใด หล่องามบ่ อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ยายธรก็เฮ็ดอยู่สี่สายพันธุ์ค่ะ ข้าวนาปรังก็มีข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทอง ข้าวเหนียวไก่น้อยลาย ข้าวอีเตี้ยแดงลาวแตก แล้วก็หอมนาคาค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ มื้อนี้พาเบิ่งท่งหนึ่ง มื้อลุนยายธรก็สิพาไปเบิ่งอีกท่งหนึ่งจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้พอห้าหกมัดก็พอส่ามแล้วค่ะพี่น้อง ยายธรก็สิไปส่าม โอ้ย เฮ็ดยามแลงมันบ่ได้เมื่อยเด้ค่ะพี่น้อง บ่เป็นตาคร้านจักเม็ด สำหรับผู้ใดมองเบิ่งชาวนาสิเบิ่งคร้าน แต่ว่ายายธรบ่คร้านนะ ยายธรมักเฮ็ดค่ะพี่น้อง มันเพลินดี มันมีความสุขดีนะแหมค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นยายธรก็ส่ามค่ะพี่น้อง นี่ท่งของยายธรเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ มันไฮ่ใหญ่หลาย หว่านบ่จอดกันกับพ่องพี่น้อง มันก็เลยห่าง ก็เลยได้ไปขอกล้าเพิ่นมาส่ามค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ หม่องถี่ก็มีอยู่ หม่องห่างก็มี เอา ขอบคุณหลายๆ ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เบิ่งยายธรนะคะพี่น้อง ติดตามยายธรให้แหน่เด้อ สำหรับผู้ใดเบิ่งแล้วบ่ทันติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮานำกันแหน่เด้อค่ะเด้อ นี่ยายธรก็สิขอส่ามข้าวก่อนค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวส่ามแล้วมันหนาส่ำใดแล้วสิมาลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ